สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด็อกเตอร์เอ๊ะหายป่วยยัง
ยังค่ะยังเจ้าค่ะดีขึ้นนิดนึง
ยังแล้วมาเรียนทำไม
เอากลับ <laughs> เจ็บคอน้อยลงเจ้าค่ะ
คนไม่ป่วยไม่เห็นมาเรียนหรือว่า เขาจะไม่เรียนกันแล้ว
อ่า ก็ไม่ทราบ เหมือนกัน
จะได้งดสอนไปเลยซูม ดีไหม มโยมตา
ว่ายังไง
อืมอืมโยมว่าไม่ดีเจ้าค่ะ
ไม่ดี
มาเรื่อยๆแล้วเจ้าค่ะ
ก็โยมตาคนเดิมเนี่ยอย่างเงี้ย ที่มา
คนละตาเจ้าค่ะ
ตาคนละตา
เจ้าค่ะ
เบอร์สี่นี่ไม่ทราบใคร
สี่ก็โยม วาลีใช่ไหมวารีหรือวาลินนะ
วารีถ้าเป็นวารีนะคะ
เอาด็อกเตอร์ก่อนไหมหรือว่าจะให้โยมตาก่อน
ยังไงก็ได้เจ้าค่ะ
พี่เอ๊ะเลยเจ้าค่ะ
เมื่อวานดรเอ๊ะเหมาคนเดียวเลย
อ๋อพี่สบายค่ะพลังเยอะ
<laughs> พลังหมดพลัง
ไม่ค่อยสบาย
คานามนาเจ้าค่ะ
หืม
วันนี้คู่คานามนา
คู่นี้นะ
ค่ะ
รู้ได้ไงว่าคู่นี้
ก็จดไว้เจ้าค่ะ
นึกว่าก็จอโชว์คู่นี้ก็คู่นี้ จดไว้นะจดไว้ว่า
สตาร์ท19 เมษา
19 นาฬิกา
ด้วย
อาณาจักรเกิด
ค่ะ
ก็ต้องเป็น
ตาม
กามใช่ไหม
สี่คน
ข้าไม่ใช่กามเซียน ไปกาม
สี่ ไปกามสี่
ไปกามสี่นะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าเราบอกว่ากามสี่แล้วคนงง นะแต่เราเข้าใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่คนที่จะไปกามนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
คานาจะเกิดแก่เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเกิดแก่เขา
ทางสยท่านแรกแต่มนาจักไม่เกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้ามีมันต้องเป็นอะไร
ถ้ามี
ถ้ามนาจักไม่เกิดอ่ะจะต้องเป็นอะไร
อ๋อปัจฉิสาม ก็เกิดไม่ได้ใน อสัน
สันมาไหม
มาค่ะ
มาหรือไม่มา
อสันอสัน มาแต่ว่าจะไปกามค่ะ
ก็นั่นแหละสรุปมาไหม
สรุปว่า นาเกิด
มันเตลิดไปกามต่อไง
อ๋อค่ะ <laughs> อสันไปลึกไปกามต่อก็เลยไม่เอา
มาไหม ไม่มา
ค่ะไม่มาเพราะเดี๋ยวคานาจะกลายเป็นคานาเกิดได้
อะไรนะ มนาที่
ถ้าไปอสันน่ะมันจะต้องไปกามอีกพอไปกามอีกมนาก็ จะเกิดค่ะ
เกิดกาม ไม่ใช่คานานะมนานะ
ค่ะ
สรุปก็เป็นอามันตาใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ตรงทางก็มีกามไปกามซ้ำ กับรูปอสันอรูปไปกาม
ค่ะ เจ้าค่ะ
นะ ประมาณนี้เลยนะ
ค่ะ
เอาละอ่านแล้วนะ
ยัสสะคานายตนังอุปาทิสติตัสสะมะนายตนังอุปาทิสติติ ฆานายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดมนายตนะก็จักเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังขยาบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีกสุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก
อืม
ทุเจ้าค่ะ
มีอีกด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะและจะเกิดในกามภูมิ
อืม สาธุ
นะคะสาธุเจ้าค่ะ
อืม ต่อไปนะ
ค่ะ
ต่อไป โอ้โหยาวเลย
เมื่อกี้น่าจะโยมขึ้นก่อนนะเจ้าค่ะ
ก็นั่นไงถามแล้ว <laughs> ถามแล้ว ถามแล้ว โอเคไหม
โอเคเจ้าค่ะ
ไม่ยาก
วันนี้โยมไม่ได้ใส่ หูฟังพระอาจารย์เสียงชัดไหมเจ้าค่ะ
ชัดเหมือนเดิม
สาธุเจ้าค่ะ
ปฏิปุนะ
เจ้าค่ะ
ตอนแรกวันนี้อาตมาว่า จะไปงานศพ
อ่ะ
ก็อาจารย์จินดา
อ๋อค่ะ
คิดไปคิดมาไม่ได้ไป
แล้วพระ <laughs>
<laughs> เมื่อเช้าก็เลย สั่งพวงหรีดพัดลม ไปแล้ว
อ๋อสาธุเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ
แล้วก็มีอีกงานศพหนึ่งอันนั้นอยู่ราชบุรีแม่เสียเหมือนกัน
อืม <laughs>
เป็นแม่ของอาจารย์สอนที่วัดมหาธาตุราชบุรีนะ ก็ส่งพวงหรีดไปเหมือนกัน
อ๋อ
คงไม่ได้ไป
อ๋อ
ช่วงหลังอาตมาก็แก่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุเจ้า
อาตมาก็แก่แล้ว
แต่วันแรกนะคะ พระอาจารย์ไปสามพระไปสามรูปอะค่ะ วันที่16ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ไปงานค่ะ
อ๋อ <coughs> ก็ใกล้ๆนี่แหละจริงๆจะไปอยู่นะแต่มัน วันนี้ก็ไปประชุมด้วยไป ที่อยุธยา กลับมาก็เย็น ตามอายุนะ เอาละหน้าเท่าไหร่
เจ้าค่ะ หน้า หน้า17หนังสือหน้า179เอกสารหน้า หนังสือหน้า179เอกสารหน้า20เจ้าค่ะ
สันนิษฐาน มนา จักเกิด
จัก เกิด ก็ต้องเป็น
มนาจะเกิดในอนาคตก็ต้องเป็นกาม
บท กามรูปอรูปเจ้าค่ะ สองขา
โอ้มาหมดเลยนะกมดนี่ไม่เอานะตัดทิ้ง
เจ้าค่ะ
มีไหมอันนั้นมีกมด
ไม่มีเจ้าค่ะ อ๋อมีเจ้าค่ะแต่
อ๋อ
ค่าทิ้งเลย
อ๋อ แล้วก็ที่จะไปกามีเท่าไหร่นะ
ไปกามมีสี่ไปรูปมีสองไปอรูปมีสามเจ้าค่ะ
นี่ตามนี้นะ
เจ้าค่ะ
สังขยาท่านแรกแต่
คานา
อาณาจักรไม่เกิด
จักไม่เกิด
ก็ต้องเป็นไปรูปกลับไปอรูปใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ไปรูปสอง กามสองขาไปรูปรูปสองขาไปรูปซ้ำ ส่วนไปอรูปสามเนี่ยตรงนี้เราต้องเติม
ต้องเติมกามรูป
รูป เติมรูป
ขาเกิด
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เติมรูป
กามรูป
เกิดนะ
ขาเกิด
เป็นกามรูปขาเกิด
เจ้าค่ะแล้วก็กามรูปสองขา
ตรงนี้ต้องเติมกาม เอกสารครบไหม
เอกสารไม่ครบเหมือนกันเจ้าค่ะต้องเติมเหมือนกันเจ้าค่ะ
โอเค ข้างล่างก็โอเค รูปไปรูปซ้ำ
รูปสองขารูปสาม
ส่วนสังเสยท่านที่สองคานาก็
จักเกิด
จะเกิดก็ต้องเป็นนี่ใช่ไหม
กาม เจ้าค่ะ
กาม
กามสี่สองขา
สี่นั่นเองก็จะแบ่งเป็น
เป็นกาม
กามสองขาไปกามซ้ำรูปอสันอรูปสองขาไปกาม
เจ้าค่ะ
ส่วน วิสัชนานะไปรูปไปอรูปในรวมนะ
ไปรูปไปรูปเจ้าค่ะ
ส่วนเป็นเยรุ
เย รูปาวจลัง
เยรุอะนั่นเองนะ
เยลุ ค่ะ
เยรุอะ
เยลุอะ
เยรูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปชิตวาปรินิพพายิสันติ ส่วนไปกาไม่มีเยกานะ อิตเรสัง
เจ้าค่ะมีแต่อิตเรสังเตสังเจ้าค่ะ
นี่ก็ต้องสังเกตด้วย เอาละอ่านได้แล้วอันนี้ง่ายอยู่นะ
เจ้าค่ะ ยัสสะวาปนามะนายตนังอุปาชิสติตัสสะฆานายตนังอุปาชิสติติหรือว่ามนายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดฆานายตนะก็จักเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา เย รูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปัชชิตวาปรินิพพายิสันติเตสังมนายตนังอุปาชิสติโนจะเตสังฆานายตนังอุปาชิสติ อิตเลสังเตสังมนายตนัญจะอุปาชิสติฆานายตนัญจะอุปาชิสติ บุคคลเหล่าใดจะเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานบุคคลเหล่านั้นมนายตนะจะเกิดแต่ฆานายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้นมนายตนะก็จะเกิดฆานายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิและจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพานและปุถุชนสี่ผลเสขาบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุเลยนะยาวเหมือนกัน ต่อไป ต่อไป
จนิกเจ้าค่ะ
ปัจจนิก
อนุปุ
หน้า
หนังสือหน้า200เจ้าค่ะ เอกสารหน้า21
สนิทานมนา
จักไม่เกิด นะพานะพานาเจ้าค่ะ
นั่นมันเขียนผิดนะมันยังอนุปุอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะ
ค่ะ
ก็เป็นการ ก็เขาพิมพ์สลับกันนะฮะ
ค่ะ
ข้างหลังต้องเป็นมนา
แต่เอกสารดูเหมือนจะถูกค่ะ
พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
มะนา จักเกิด
กานาจักไม่เกิดปัจฉิก่อนเลยสินะ
ค่ะปัจจิสาม
ส่วนในอนาคต ภูมิที่
พานาเกิดไม่ได้
กานาจักไม่เกิดคือกมดของกานาใช่ไหม
จะไม่เกิด
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือรูปกับ
อรูป
รูป ปัจฉิเท่าไหร่นะ
ปัจฉิสามค่ะ
ไปรูปเท่าไหร่นะ
ไปอรูปสามไปรูปสอง
ไปรูปไปรูป ไปรูปตาม
ไปรูปสอง
ตามไปรูปต่อไปอรูป
มากลับสองครั้งค่ะ
อืม สังสยะท่านแรกแต่มนาจะเกิด
ค่ะ
ก็ต้องเป็น
รูป
รูปรูปนี้ใช่ไหม
รูปเจ้าค่ะ
นี่ก็เจอมาบ่อยแล้วนะ ตรงนี้ตกตลอดเลยเนี่ย ต้องเติมรูปเข้าไปนะ
ค่ะ แต่เอกสารที่อยู่ในมือนี่มีแล้วเจ้าค่ะตรงนี้
อันนี้เอกไฟล์อาตมาสอบเก่า
อืม สองขา
สองขาแล้ว อันนี้สองขาข้างบนขาเดียวนะขาเกิด
ค่ะขาเกิดขาเดียว
สังสยะท่านที่สองมนาก็จะไม่เกิด ก็ต้องเป็น
เจ้าค่ะ
ปัจฉิ
ปฏิสาม
นี่ก็เจอมาบ่อยแล้ว
อ่า
เดี๋ยววิสัชนาหน่อย
เยรุ
ท่านแรกเยรุเยอะรวมเป็น เยรุอะนะ
เยรุอะ
ใช่ไหม
ไม่มี ไม่
มันเป็นเยรุอะ
ไม่มีอะ
ต้อง
เหรอ
มีอะ
อ๋อใช่ในเอกสารมีค่ะเยรุอะ เยรูปาวจรังอรูปาวจรัง
เติมเข้าไปนะมีนะ
ค่ะ
ก็ไปใส่ไว้ข้างล่างเนี่ยผิดนะเนี่ย ใช่ไหม
ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วปัจฉิมภวิกานังอย่างเดียว เอสังค่ะ
ข้างล่างก็ปัจฉิอย่างเดียวเลย
เจ้าค่ะ
เอาละอ่านได้เลย
เจ้าค่ะ ยัสสะคานายตนังนุปัจฉิสติตัสสะมะนายตนังนุปัจฉิสติติ คานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดมนายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาเยรูปาวจรังอรูปาวจรังอุปปัชชิตวาปรินิพพายิสันติเตสังคานายตนัง นุปัชชิสติโนจะเตสังคามนายตนัง นุปัชชิสติ ปัจฉิมภวิกานังเตสัง คานายตนันจะนุปัชชิสติมนายตนันจะนุปัชชิสติบุคคลเหล่าใดจะเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานบุคคลเหล่านั้นคานายตนะจักไม่เกิดแต่มนายตนะจักเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่เป็นปัจฉิมภวิกะเหล่านั้น ฆานายตนะก็จัก ไม่เกิดมนายตนะก็จักไม่เกิด องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุถฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุถฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพานติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ
สาธุ ต่อไปปฏิปุ
เจ้าค่ะ
อ้อ
ปัจจนิ
เดี๋ยว นิดเดียวเอง
เฮ้เจ้าค่ะ คานามนา ปัจจนิ
นิดเดียวเอง ไม่น่าอ่าน
ให้สองบทเลยเจ้าค่ะ
น้อยไปน้อยไป ติปุหน้าเท่าไหร่นะ
หนังสือหน้า200เอกสารหน้า22เจ้าค่ะ
การนิทานมนาจะไม่เกิด
ไม่เกิดก็ต้องเป็นปัจฉิมะ
จริง
สาม
ใช่ไหม
ปัจฉิมะ เจ้าค่ะ
ตั้งแต่ต้นแรกแต่คานาจะเกิดมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ก็เป็นอามันตานะ
เจ้าค่ะ
ปัจฉิสาม นี่เจอบ่อยมาก เอาละอ่านได้เลย
เจ้าค่ะ ยัสสะวาปนะมะนายตนังนูปาชิสติตัสสะคานายตนังนูปาชิสติติหรือว่ามนายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดคานายตนะก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิธานบทและสังสยบทได้แก่ติเอตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมาภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิสาธุค่ะ
สาธุ จบไปหนึ่งคู่นะ